หาย่างเลาะนำห้างอิออนพี่น้อง สวัสดีอินเจแปนจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดของผัว ส่วนของปุ้มก็เลิกงานประมาณบ่าย 3 นี่ล่ะ ตอนเช้าผัวก็มาห้างอิออนแล้วเด้พี่น้องรอบนึงน่ะ ลาวว่าสิมาแจ้งที่อยู่หม่องย้ายเฮือนใหม่ ให้กับหม่องสัญญาณไวไฟโทรศัพท์อีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นไวไฟที่จับไปเสียบเองนี่ล่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่เฮาบ่ไปแจ้งที่อยู่ว่าเฮาสิย้ายบ้านหม่องจั่งซั้นหม่องจั่งซี้ ไวไฟก็เกิดอาการตกร่องใช้งานบ่ได้ บางเทื่อก็ใช้ได้แน่ บางเทื่อก็ใช้บ่ได้เลยล่ะพี่น้อง ลาวก็เลยต้องมาแจ้งอยู่ศูนย์ พอแจ้งแล้วแล้วก็ฟ้าวกลับบ้าน เพราะว่าตอนเช้าบอกเมียไว้แล้วเด้ ว่าสิออกไปย่างซื้อของเลาะเล่นกับเมีย ถ้าให้เมียเลิกงานซะก่อนค่อยสิไปนำว่าซั่น พอเมียเลิกงานแล้วแล้วก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง แต่ก่อนเมียสิเลิกงานนี่ผัวข้อยก็เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานไว้ถ่าแล้วเรียบร้อยแล้วเด้ ส่วนที่เหลือบ่จักเปอร์เซ็นต์หั่นล่ะ ก็พอดีลาวได้จัดห้องเฮ็ดงานลาวนำ สั่วเมียกลับมาเมียแอกแลกว่าซั่น ออกมาข้างนอกก็เลยพาลาวมากินขนม ให้เป็นรางวัลลาว ขนมคาบนี้ปุ้มเป็นผู้จ่ายเด้อพี่น้อง เป็นการขอบคุณลาวนำล่ะ ที่ลาวเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานให้ ทั้งเป็นการขอโทษลาวนำหั่นล่ะพี่น้อง ข้อยลอยกินลูกชิ้นลาวเบิด ลาวว่าลาวสิกินลูกชิ้นเป็นข้าวเที่ยงว่าซั่น ห่วย มื้อหั้นปุ้มก็เอามากินกับตำบักหุ่งล่ะเนาะ ข้าวเที่ยงลาวก็เลยยังแต่น้ำซุปมิโซะว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ โอ้
แต่ว่าอยู่กับผัวยังว่าพี่น้อง ข้อยละมาซ้อมเป็นคนพิการเอาโลด อันนั้นก็เฮ็ดบ่เป็น อันนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ คือว่าหั่นล่ะว่า ซากมีคนเอาใจ ถ้าเมียบ่อยากให้ผัวเอาใจ ก็จักสิให้ผู้ใดเอาใจเฮาล่ะเนาะพี่น้อง ทั้งย้านผัวหิวข้าวคือว่าหั่นล่ะ ก่อนสิออกไปหาย่างเลาะซื้อของ ก็เลยพากันแวะกินขนมก่อน บ่ได้กินโดนแล้วเด้
はい。美味しいね。
นี่ล่ะพี่น้องความใส่ใจของลาว ถามตลอดว่าแซ่บบ่ ตาลาวนี่สิสังเกตเบิ่งเฮาตลอดเด้ เวลาไปกินข้าวข้างนอกคือกัน กินขนมคือกันล่ะพี่น้อง ถ้าแนวโดนๆเทื่อได้กิน หรือร้านอาหารที่เฮาบ่เคยเข้า ลาวก็สิถามปุ้มตลอดว่าแซ่บบ่ สมัยตะกี้แฮ่งคักกว่านี้ตั๊ว ไปร้านอาหารแต่ละเทื่อ ถึงนางสิได้แนวกินก่อนก็ซ่างเด้พี่น้อง นางสินั่งถ่ากินพร้อมกันกับเฮา แล้วนั่งซอมเบิ่งว่าเมียเอาข้าวใส่ปาก แล้วค่อยถามเมียว่าแซ่บบ่ ช่วงหลังๆมานี่ปุ้มไล่ฆ่าลาวกินก่อนตั๊ว บ่อยากให้ลาวเกรงใจเมียปานนั้น น้ำผลไม้นี่คือกัน ปุ้มบอกให้ลาวซื้อมาอันเดียว เพราะว่าปุ้มก็บ่อยากกินหลาย ประหยัดได้ก็ซ่อยกันประหยัดหั่นล่ะพี่น้อง ได้มาแล้วก็สิเอาให้เมียกินก่อน บัดนี้ปุ้มก็เลยบอกให้ลาวกินก่อนซื่อๆเด้หั่น ถ้าเฮาบ่บอกให้กินก่อนก็บ่กินก่อนอีหลีพี่น้อง ได้ว่าขนมมันเป็นผงเนาะ กินไปพร้อม เหี่ยไปพร้อม ผัวปุ้มก็เช็ดไปพร้อม กินเสร็จแล้วลาวก็สิเป็นผู้เอาไปถิ่ม อันนี้บ่แม่นว่าปุ้มใส่แต่ลาวเด้พี่น้อง มื้อนี้วันหยุดลาว มื้อนี้ปุ้มได้ไปเฮ็ดงานหั่นเด้ ก็เลยเมื่อยคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง